คลิปที่แล้วเราพูดถึงเรื่องโช้คไปเนาะคลิปนี้เราพูดถึงเรื่องปั๊มเบรกกันดีกว่า เราจะไม่เจาะลึกเลยมากนะ เริ่มก่อนเลยปั๊มเบรกแบบ Radial Mount ทุกคนรู้กันอยู่แล้วล่ะปั๊มแบบเนี้ยมันเวลามันของแต่งอะใส่ได้พวกตัวแพงตัวเป็นหมื่นได้เลย Brembo ก็ใส่ได้นะหรือว่าแบบพวกธรรมดาก็มีนะพวกธรรมดาก็อยู่ในแบบรถคลาสเล็กเนาะจนถึงคลาสกลางอย่างเช่นแบบอย่างคันนี้ Z650 ก็ยังใส่แบบตัวนี้เหมือนกันตัวนี้แต่ Axial เนี่ยมันจะมียึดแบบ2จุดเนาะแบบยึดแบบแกนสไลด์อย่างเงี้ยใช่ไหมอันนี้เป็น2 pot นะมันจะเป็นแบบแกนสไลด์หรือว่าแบบเป็นแบบ fix เป็นแบบ fix ก็จะเหมือนZ9Z9 ตัวเนี้ย เป็น Axial เหมือนกันนะแต่ตัวเนี้ยไม่มีแกนสไลด์นะเห็นปะมันไม่มีลูกยางไม่มีแกนสไลด์เป็นยึดแบบ fix เลย ยึดแบบ Axial Mount แต่ยึดแบบ fix นะไม่มีแกนสไลด์แต่เป็น4 pot นะกลับมาที่ตัวนี้กันต่อ Radial Mount ถามว่ามันต่างอะไรกันยังไงบอกได้เลยว่า ความสวยความงามความสวยความงามก่อนเลยอย่างแรกเลย Radial Mount ก็สวยกว่าแน่นอนแล้วก็มันสามารถใส่ปั๊มแต่งได้โดยที่ไม่ต้องแปลง ไม่ต้องแปลงมันสามารถถอดได้เลยแล้วก็ใส่ปั๊มประมาณตัวนี้น่าจะ100 มิลนะสามารถใส่ปั๊มแต่งพวกM4 100 มิลได้อย่างเงี้ย M50 สไตล์มาอะไรพวกนี้สามารถใส่ได้เลยโดยที่ไม่ต้องแปลงขายึดนะ ก็ แล้วก็เหมือนจะเขาเรียกมันทำให้จุดยึดแบบ มันกระจายแรงเบรกเนาะไม่เชิงว่ากระจายแรงเบรกว่า กระจายความเครียดของเบรกแล้วเวลาแบบเราเบรกเนาะแบบเวลายึด Axial อ่ะมันจะกระจุกที่ตรงนี้เนาะแบบเนี้ยอ่ะ ใช่ปะแรงเบรกมันจะมากระจายจุดยึดตรงที่แบบตัวหัวเบรกอย่างนี้พอเป็น Axial อ่ะมันยึด2จุดนี้เนาะมันช่วยกระจาย ความเครียดของ material ได้นะ อันที่จริงมันก็แข็งแรงหมดเหมือนกันนะ เรื่อง feeling การเบรกแน่นอนแหละตัวเนี้ยมันดิ้นไม่ได้เนาะดิ้นไม่ได้ feel เบรกมันก็จะแบบหนึบหนึบมือติดมือ ติดมือก็เยอะเลย แต่ถ้าเป็นแบบอยากได้นุ่มๆนุ่มๆจริงๆตัวนี้ก็นุ่มนะพวกแบบ Axial Mount นะครับผม Axial Mount แต่ถ้าจะแปลงเป็นแบบ Radial ก็แปลงได้นะแต่คือมันก็ไม่ต่างกันมากเพราะว่าจุดยึดมันก็ยังเป็นแบบ fix อย่างนี้อยู่เหมือนเดิมนะมีแกนสไลด์เหมือนเดิมซึ่ง ถามว่าแปลงได้ไหมแปลงได้แต่ก็ไม่แนะนำให้แปลงดีกว่าจุดยึดมันเหมือนกันเนาะ ส่วน feeling การขับขี่การเบรกเนี้ยมันก็พอๆกันไม่ได้ต่างกันมากเท่าไหร่นะถ้าแบบแต่ถ้าใช้ในสนามจริงๆนะครับ feeling เนี้ยมันเปลี่ยนกันแน่นอนนะครับผมมันต่างกันแน่นอน ไอ้พวกเนี้ย พวกที่มีแกนสไลด์เนี่ย แรงเบรกอ่ะมันจะไม่มากพอนะเขาก็เลยชอบแบบ Radial Mount กันมากกว่า ก็เรื่องเบรกก็ประมาณนี้ก็แล้วกันเราดูคร่าวๆแล้วถ้าเรื่องหน้าตาเนี่ยเรื่องการขับขี่บนท้องถนนไม่ต่างกันเลยไม่ต่างกันหนึบอยู่เหมือนกันนะครับผม แล้วก็ feeling ของตัวเนี้ย มันก็อยู่ที่ว่าแม่ปั๊มมันจะเป็นเท่าไหร่ด้วยแต่ถ้าแบบเหมือนเดิมถ้าเป็นแม่ปั๊มเนี่ยเท่ากันนะแม่ปั๊มเท่ากัน14 มิลเท่ากันบอกเลยว่าตัวเนี้ยมันจะแข็งมือนิดนึงแล้วก็อยู่กว่าแต่ถ้า feeling แบบแกนสไลด์พวกนี้ที่เป็น2 pot นะก็จะได้เรื่องของความนุ่มนวล นุ่มนวลนะเบรกได้นุ่มนวลกว่า ทั้งนี้ขึ้นอยู่กับการเซตเบรกด้วยนะการเซตเบรกว่าเราจะเซตให้มันแบบเซตให้มันแข็งตึงยังไงเนื้อของผ้าเบรกแล้วก็ น้ำมันเบรกเราใช้แบบไหน ไว้น้ำมันเบรกเราค่อยพูดกันคลิปหน้าเนาะก็คันนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันสำหรับใครที่อยากได้นะครับผม2คันนี้หรือว่ารถในร้านเนี่ยทั้งหมดเลยจะว่าจะกินเริ่มต้น 125 cc จนถึง 1,300 cc เลยนะครับผมก็สามารถติดต่อผมได้นะครับที่เบอร์โทร 0928422212 นะครับหรือ LINE 0928422212 เหมือนกันร้านเรา service รถก่อนส่งมอบทุกคันนะครับผมแล้วก็มีการส่งฟรีนะครับรับประกัน 1 ปี 10,000 กิโลเมตรนะครับผมภาษีพรบโอนให้ฟรีครับ